หนึ่งหนึ่งสองสาม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลล์ดุกนะครับ แล้วก็เซลล์เน็ตนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว
ค่ะ
Fortuner 2.4 นะครับ Leader G คันนี้แต่ง GR Sport นะครับ แต่งอะไรบ้างครับน้องแนท
หลักๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะใส่ชุดหน้านะคะเป็นแบบ GR Sport นะคะเปลี่ยนโลโก้แก้วให้ด้วย ชุดหน้าเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นเขี้ยวขาวหรือเป็นเขี้ยวดำนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงมอนซ่าคาร์บอนนะคะ ตัวนี้เอาใจสายซิ่งนิดนึงนะคะ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของด้านล้อบ้างนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนอะไรบ้างคะพี่ดุ๊ก
คันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นล้อ Galaxy นะครับ ขอบ 20 สเปคยางนะครับ ยางโตโย 265 50 R 20 นะครับ น้องแนทแล้วช่วงเบรกล่ะครับน้องแนท
ตัวนี้เป็นแบบ Brembo Cayenne นะคะ 18Z นะคะ ตัวนี้เลยตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ที่ตัวรถเนี่ยค่ะ ก็มีการปรับชุดโช้คเข้ามาเพิ่มชุดโช้ค Profender เข้ามานะคะ ในส่วนของตัว Queen Series แล้วก็ Piggyback นะคะ สามารถปรับได้ 8 ระดับเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ เปลี่ยนในเรื่องของตัวทำหลังคาดำให้ด้วยนะคะ
ครับ ภายนอกไปแล้วครับ มาดูภายในกันบ้างครับ คันนี้นอกจากแต่งหล่อแล้วครับ ภายในยังมีเปลี่ยนเป็นชุดเบาะของตัว GR Sport นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยทำสีหลังคาดำให้นะครับ ออกจากศูนย์ ครับ
เดี๋ยวเราพามาชมด้านในของตัวเบาะบ้างนะคะตัวนี้
ใช่ครับ อยากหล่อไม่ต้องจ่ายแพงนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายบ้างครับ
ตัวด้านท้ายรถของเรานะคะ แปลงในส่วนของอัปเกรดเป็นตัว GR Sport นะคะ
ครับผม
หลังสังเกตที่สปอยเลอร์ตัวนี้นะคะ เป็นแบบ two-tone นะคะ เป็นแบบของตัวท็อปเลย อันนี้ก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของตัวคาดเอวนะคะ ตัวนี้คาดเอวดำแล้วก็ใส่เป็นตัวอักษรสีขาวๆให้เพิ่มความชัดเจนให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ โลโก้ด้านหลังสามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวท้ายไฟฟ้าก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ สำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อเรามาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดุ๊กใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับ แล้วก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับ
มันสั้นไปไหม?